หรือเพิ่นได้ยินก็เลยบอกเขา มาพบกับคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งนะคะ นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึนเมา จัดหามองที่นั่งได้นะคะ คนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า ก้าวบ่สวงขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ แยกระหว่างทางกับน้องสาวขอบคุณพ่อไปด้วยนะคะ โอนหนึ่งพันบาทแล้วค่ะ คนโค ขอบคุณค่ะ ไอ้บ่ต้องขอบคุณยา ไปอย่างควงกับคนที่เสียนี่แม่กำมลก็จบอีกแล้วใช่ไหม มาส่งไอ้ไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพายัง บ่เครียดบ่คมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขหลายๆขอบคุณค่ะ ยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ
พี่ เอาเก้าอี้มานั่ง
ปลายฟ้า ที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นน้อง
ไปนั่งนู่น
สิพา อยากฟังพี่แองจี้ร้องเพลงว่าจ้า ถ้าอยากฟังขอเสียงเร็ว พี่จี้ พี่จี้มาร้องเพลงเอาเงิน พี่หมอน มาร้องเพลงมาร้องเพลง มามามา ได้มาพี่
ไม่ใช่พี่
มาส่งไอ้ไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพายัง บ่เครียดบ่คมบ่จมอีหยัง ระหว่างทาง เอาจบมาใส่ ยังดีที่ได้เริ่มต้น มามาทางคุณน้องเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นน้อง สิพา มาส่งให้ได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้ออาย สมหวังที่ปลายฟ้า อยากฟังเพลงใดบ่จ้า อ่าอยู่นี่นะตะกร้าห้ามหายนะ โอ้ยหากินง่ายแท้
สิบสิบบาทที่ถูกเนี่ยครึ่งราคา
เอาว่าเขาเรียกบานเนาะนั่งตรงนี้ก็ได้วะ
เอาพี่เอี้ยงเขามาลองเพลงเร็วๆมาสั่งความมวน อันกระเทยประท้วง มา
กระเทยประท้วง <laughs> กระเทยประท้วง
เจ้าเด็กติดเลย กระเทยประท้วง อ่ะ เส้นไหนเราคอยเต็มโม เออ เขาต้องสร้างรอยยิ้มเพราะว่าคอนเสิร์ตเขามันมูมีมือ
ฉันภูมิใจ เอา
ฉันภูมิใจของฉันเป็นกระเทยไผ่ที่บอกเยาะเย้ยก็ตาตะเวยตะเวยปาก แต่ไม่อยากสวยแบบอดทน สร้างสังคนสังคนดูถูกกระเทย ไผ่สิเว่าหรือไผ่สิว่าก็ทราบดอกคะฉันบ่สนใจเป็นกระเทยมันผิดหมองใดเป็นกระเทยแล้วมันผิดหมองใดไผ่ล่ำบ่ได้กระตายโลเดอร์โซโลกนี้มันขาดสีสันแต่บ่มีหมูฉันแล้วก็ล่องเบิงดูบ้านใดบ่มีกระเทยถือว่าเชยเชยบ่ทันหมูเดี๋ยวนี้ก็ออกแม่ไปพันเพื่อนสาวเท่านั้นก็แต่งอยู่พูดพูดไปส่งหมอลำบังดูขนาดครูสอนเต้นก็ยังเป็นกระเทยแม่นบ่คะแม่คะ
จะทำแต่หนาวอิงก็ยังเป็นกระเทย
อย่าลงเนื้อ มองใดมวนเฮาก็พากันไป สร้างความสดใสมันผิดไผ่อยู่บอกค่ะ
นอนฟังเลยตัวนั้น
เดี๋ยวนี้เขาย่อมรับหมดแล้วด็อกเตอร์ด็อกแตวเขาออกหน้าออกตาฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันผู้ใดกีกันก็สร้างเขาหรอกนะลูกผัวพ่อใดก็เอาย่ามเมาก็เมามวนกันเฮฮาไปเที่ยวบ้านนั่นบ้าน นี่ฟ้อนหนาเวทีกับมูฉันนี่ล่ะคะซื้อเหล่าข่าวเรียกผู้บ่าวย่าหมอลำยาวเขาออกการลีลาชีวิตจิตใจกระเทยมันไปเรื่อยๆแล้วบ่มีปัญหาถ้าจะให้ฉันเป็นผู้ชายฉันขอย่อมตายในย่อมตายดีกว่าฉันจะเอาฉันต้องเอาผัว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 กันยังว่าแม่นบ่ค่ะแม่ค่ะ
หาเดี๋ยวจังไรเจ้าพาเบียร์
ว่าได้รอยเศร้าค่าเบียร์สองขวด
ใส่
ลูกผัวพ่อได้ก็เอาย่าเมาก็เมามวนกันที่ห้าไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี้ฟ้อนหนาเวทีกับมูฉันนี่ล่ะคะซื้อเหล่าข่าวเรียกผู้บักย่าหมอลำแมวเขาออกการลีลาชีวิตจิตใจกระเทยมันไปเรื่อยๆแล้วบ่มีปัญหาถ้าจะให้ฉันเป็นผู้ชายฉันขอย่อมตายย่อมตายดีกว่าฉันจะเอาฉันต้องเอาผัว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 กันยังว่าแม่นบ่ค่ะองค์อิงค่ะ ฉันภูมิใจพอใจที่ได้เป็นกระเทยไผ่สิเว่าย่อเย้ยกระซางทะเวยกระซางทะเวยปากคนมอง แบบคนคน สั่งสั่งคนสั่งคนดูถูกกระเทยสั่งสั่งคนสั่งคนดูถูกกระเทยขอบคุณค่ะได้ราคาค่าเบียร์สองขวด ขอบคุณค่ะได้เพิ่มมาแล้วไข่สองขวด
เบิร์ดแล้วแอปเปิล เอากินหมอลำ